สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกเพจ famerlaw นะคะ วันนี้เราออกมานอกสถานที่นะคะ วันนี้ที่เราหายไปเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือสมาชิกเพจเนี่ยที่ตามเพจเราเนี่ยจะโทรมาปรึกษาส่วนตัว อาจจะเป็นคนค้ำบ้าง เป็นเจ้าหนี้บ้าง เป็นลูกหนี้บ้างต่างๆกันไป เพราะบางทีถ้าเกิดว่ากดถามในเพจเนี่ยก็จะอาจจะมีความรู้สึกว่าอายและเป็นเรื่องส่วนตัว ซึ่งจริงๆแล้วโดยมารยาทมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่เราจะปรึกษากันส่วนตัว แต่เนื่องจากว่าวัตถุประสงค์หลักของเพจเราเนี่ยนะคะ ก็คือให้ความรู้คนทั่วๆไป อย่างนั้นคือความรู้ของเราเนี่ยก็จะเป็นวิทยาทาน ของคนหลากหลายนะคะ ช่วยกรุณาถามในเพจไปก็ได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี สมาชิก คนดูแลเพจนะคะ ที่จะแนะนำคือตอนนี้เพจของเราเนี่ยดูแลข้อกฎหมาย ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ ก็จะมีทั้งคนต่างประเทศ แล้วก็ เส้นคน ยุโรป แล้วก็แม้กระทั่งคนจีน เดี๋ยวจะแนะนำคนที่ดูแลเพจเป็นภาษาจีนนะคะ
สวัสดีลูกเพจชาว famerlaw ด้วยนะครับ ผมนายพัชรพลนะครับ ก็ตอนนี้ช่วยคุณแม่จัดการเรื่องดีลกับคนจีนธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ大家好，我叫王磊，我是负责啊、那个跟啊、中国人谈话的事，谢谢。
เนื่องเนื่องจากว่าบางทีเอ่อทางคนจีนเนี่ยมีล่ามมาเนี่ยคนจีนอาจจะไม่มั่นใจว่าล่ามเนี่ยแปลถูกหรือเปล่า ดังนั้นเราจะเรียกความมั่นใจของสมาชิกที่เป็นคนชาวต่างชาติ โดยที่ให้ทางเอ่อเจ้าของ สำนักงานนะคะ คือลูกชายเนี่ยพูดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษก็จะมีลูกสาวค่ะลูกสาวน้องปอยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นคนที่ช่วยแปลภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Hello everyone, my name is Titipa Thongmon. My nickname is Boy. I am translator.
แล้วก็ทางเพจของเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องเอ่อภาษี
สวัสดีค่ะ เอื้ออัจชานะคะ ดูแลทางด้านกฎหมายทางด้านภาษาไทยค่ะ แล้วก็ดูแลทางด้านภาษีนะคะ แล้วก็ที่บริษัทยังดูแลทางด้านบัญชี แล้วก็โครงสร้างเกี่ยวกับหนี้สินต่างๆนะคะ ลูกเพจหรือว่าสมาชิกเพจ famerlaw สามารถ โทรมาปรึกษาหรือว่าจะ inbox ผ่านทางเพจ famerlaw ได้เลยนะคะ
พวกเราสามคนแม่ลูกนะคะ ก็จะเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนๆต่อไปนะคะ ก็คือสามคนแม่ลูกก็คือลูกสามคนคุณแม่หนึ่งคนแล้วก็คุณพ่อหนึ่งคนนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีปรึกษามีอะไรปรึกษาได้นะคะ เพราะตอนนี้เรื่องการบังคับคดีของ เอ่อเจ้าหนี้ต่างๆเนี่ยเยอะมากเป็นข่าวเหมือนที่เคยพูดเอาไว้ทุกอย่างที่เคยเกริ่นนำไปไปย้อนดูได้ ปรึกษาได้เป็นที่พึ่งของทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ